วัสดีครับ สวัสดีครับผมหนึ่งสอนออนไลน์นะครับผมเนาะพามาดูนะครับพาพามาแบ่งปันวิธีการดูในส่วนของแบรนด์นัชชวดีนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จัก หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จริงนะครับเนาะ แต่นะครับแต่หลายๆคนเริ่มนะครับ รู้จักเพิ่มมากขึ้นในส่วนของแบรนด์นัชชวดีนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูข้อมูลตัวอย่างนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์พิมพ์คำที่ใกล้เคียงนะครับผมเนาะทดลองสบู่นะครับก็ได้หรือทดลองสบู่แบรนด์นัชชวดีก็ได้นะครับผมเนาะหรือแบรนด์นัชชวดีก็ได้นะครับเนาะเพราะอะไรทำไมผมถึงต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าคือคนตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์นัชชวดีแต่หลายๆคนเริ่มรู้จักแล้วแต่เขาจะยังไม่ได้เชื่อมั่นยังไม่ได้รู้จัก เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองแต่เขาจะไปค้นดูที่ Google ด้วยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า แต่ละท่านเนี่ยจะต้องไปค้นดูด้วยที่ Google ว่ามันมีแบรนด์นี้ไหมนะครับแต่ถ้าคนที่เขาเข้าใจนะครับคนที่เข้าใจแล้วเขาวิเคราะห์ได้นะครับว่าเฮ้ยบริษัทนี้แบรนด์นี้มันจะดูน่าเชื่อถือไหมจะลองค้นหาที่ Google มันมีไหมถ้ามีแสดงว่าโอเคเริ่มเริ่มที่จะมีอะไรบางอย่างนะครับเริ่มมีของแน่นอนสำหรับแบรนด์นี้นะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูที่ Google นะครับผมก็จะพิมพ์คำที่ผมคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเนาะ ปึ๊บ เนี่ยทดลองสบู่แบรนด์นัชชวดีนะครับคลิกเข้าไป นะครับคลิกเข้าไปเนาะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ปึ๊บนะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่ครับผลจากการค้นหานะครับผลจากการค้นหาเห็นไหมครับ ปึ๊บสามหมื่นแล้วนะครับสามหมื่นแล้วอันนี้คือแค่แค่คำเดียวนะทดลองสบู่แบรนด์นัชชวดีแค่คำเดียวนะครับเนาะยังไม่รวมอีกหลายๆคำนะครับสบู่ทองคำแบรนด์นัชชวดีนะครับผมเนาะแล้วก็นัชชวดีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็นัชชวดีต่างๆนะครับเขาจะพิมพ์ค้นหาว่าเฮ้ยมันจะมีไหมสำหรับแบรนด์นี้เห็นไหมครับหนึ่งนะครับผมเนาะมีช่อง YouTube ด้วยครับสองมีคลิปที่ผมลงอัปเดตใน YouTube เห็นไหมนะครับมี YouTube ด้วยเห็นไหมครับแบรนด์นัชชวดี นะครับเนาะหลักๆก็จะเป็นเว็บไซต์นัชชาออนไลน์ .com เห็นไหมนะครับส่วนหนึ่งละครับและที่สำคัญเห็นไหมผมช่วยตัวแทนขนาดนี้เลยนะครับนัชชาออนไลน์ .com นะครับแล้วก็บุ๋มสกลนครนะครับรหัสผู้แนะนำเห็นไหม เอ็น เอส หนึ่งศูนย์แปดเห็นไหมครับคลิกเข้าไป นะครับคลิกเข้าไปดูนะครับว่าเฮ้ยใช่ของคุณบุ๋มจริงไหมนะครับตัวแทนแบรนด์นัชชวดีนะครับอ่านะครับมาดูนะ นี่คือนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของตัวแทนแบรนด์นัชชวดีที่ได้รับโอกาสดีๆจากการสร้างรายได้ที่นี่นะครับเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแทนเราด้วยนะครับที่ติด Google นะครับที่ติด Google แล้วนะครับเห็นไหมนี่ไม่ได้พิมพ์ตรงตัวนะว่าเป็นตัวแทนนะครับเป็นชื่อของคุณบุ๋มแต่ว่านะครับพิมพ์แค่ทดลองสบู่นัชชวดีแบรนด์นัชชวดีนะครับแต่นะครับมี เว็บไซต์ของแบรนด์ของตัวแทนด้วยนะครับแต่มีเว็บไซต์ของตัวแทนด้วยเป็นไงครับสุดยอดไหม เนาะ นะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นตัวแทนนะครับ มีโอกาสได้นะครับ ได้ทุกคนนะครับ แต่คนที่ได้นะครับ คือคนที่ลุยจริงแล้วก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็โฟกัสนะครับ เข้าใจในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมพัฒนาในส่วนของตรงนี้ก็คือให้เขาทำคอนเทนต์ของเขามาด้วยนะครับเห็นไหมคอนเทนต์ story ของเขามีโอกาสขึ้น Google ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมฝากถึงตัวแทนของผมนะครับ ที่มีความตั้งใจแล้วก็โฟกัสนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของนะครับแบรนด์นัชชวดีนะครับ เห็นไหมก็จะก็จะได้ข้อมูลนะครับ ก็จะมีรูปภาพเห็นไหมครับ ก็มีจะมีรูปภาพต่างๆเห็นไหมที่ ที่ฝังไว้ในส่วนของนะครับอ่านะครับ มีโอกาสขึ้น Google ด้วยนะครับเนาะเนี่ยคนเข้าถึงนะครับเนาะผลการค้นหานะครับผมนะผลการค้นหาประมาณนะครับสามหมื่นนะครับ นี่แค่คำเดียวนะครับโอเคเนาะแบ่งปันเป็นแค่นี้ครับ